สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุขุมสุขคนนะครับผมวันนี้พบกับช่อง The วินเนอร์ นะครับ โอ้ยสิวขึ้นจมูกอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับเป็นเนื่องในวันเกิดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์และน้องน้ำตาลหวานน้อยเนาะ ก็คือเขามีกิจกรรม แห่บั้งไฟแล้วก็ทำบุญ ทำบุญ บุญอะไรพ่อบุญกฐินเหรอ บุญผ้าป่า
ป่าสร้างเมน
ผ้าป่าสร้างเมรุวัด วัดบ้านหินเหล็กไฟนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูวิธีการทำนะครับแชะแม่แม่บ้านฮักกันมาแล้วแม่น้ำฝนมาแล้ว สวัสดีแม่น้ำฝนนะครับมาสามวันแล้ว
มาสามวันเลย ข้าวหมดไปหลายสอบเลย
อย่าไปส่องนะไม่ นี่
อาเห็นนิดเดียว อันนี้ก็คุณพ่อนะครับพ่อพ่อทำอะไรนี่
เห็นป้ายยอดผ้าป่าบ้านฮัก
คำแพงเดอะวินเนอร์หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท
ขอบคุณแม่ๆขอให้ได้บุญเยอะๆนะครับ
ครับ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ให้บุญกันเยอะ
อันนู้นบ้านโฮมฮักใช้เขาดู
ใช่ล่ะผู้ใดนี่เอ้านึกว่าใคร
เลิกบ้านโฮมฮัก
บ้านโฮมฮักด้วย มีสามต้นกันเหรอเขาเรียก ต้นกฐินต้นพระป่า
ป้ายอันไปไหนนะไม่ได้
ไม่อะไรอ่ะ
อุ้ยใครเอ่ย
ใครเอ่ย
เราสั่ง
หน้าแดงตั้งแต่วันเลยนะแม่
บ้านคู่ไงไปบ้านคู่อ่ะ
เราสั่ง
บ้านคู่หลังนี้ค่ะพ่อนี่บ้านเนื้อ
ป้ายไปไหน
ไม่รู้ค่ะ
เอ้า
ไปไปใส่ละแม่
เอ้า
อันนี้บ้านวินเนอร์หนึ่งหมื่น
เลิกก็พูดกันเลยมีบ้านคู่บ้าน
เนอะเนอะนี่นี่มันถ่ายนี่เลย
มี อันนี้บ้านฮัก วินเนอร์นะครับหลาคำแพง
บ้านคู่ป้ายไปจริงไหนไม่รู้หนู
โอ๊ย จะตุ้มหน้าได้ไหม
อันนี้บ้านคู่ด้วย
อ่า
มีบ้านคู่น้องน้ำตาลน้องวินเนอร์นะครับอนุโมทนาบุญเด้อ ขอให้ได้ขึ้นลอยเท่าพันเท่าเด้อครับผู้ใด ทำบุญมาหรือผู้ใดอนุโมทนาบุญดีใจนำ
บ้านคู่ยอดเท่าไหร่
ก็ได้คือกันครับผม
ถามไม่ผลเลยค่ะบ้านคู่
หกพันหกพันแปดค่ะ
บ้านบ้านคู่น้ำตาลวินเนอร์หกพันแปดนะครับอนุโมทนาบุญเด้อกับแม่ๆทุกคนนะครับ ปาด
ยางไปไหนไม่รู้
สวยงามอีหลี
มันพังหมดแล้วเนี่ย อันนี้อันนี้บ้านโฮมฮัก
บ้านโฮมฮัก
อ้าวนี่ไป
ของน้องน้ำตาล
นี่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 เนอะ อ๋อ
โอ้ถ่ายถ่ายแล้วนะครับแม่ บ้านคู่น้ำตาลวินเนอร์นะครับตามไปเชียร์กันด้วยนะครับวันที่สิบสี่นะครับ
นี่มันโฮมฮักเขาใช่ไหม
บ้านพี่แต้มสี
โอ้คนหน่อย
ถามพี่มดเลยดิพี่มดก็มา
พี่รถก็มาแล้วครับ เอา ตื่นได้แต่กี่โมงนี่
ตื่นแต่ตี ตีห้า ตีสี่ตีห้าทำใส่บาตรตอนเช้า
ตี ตีห้า ตีห้าทำไมชูสองนิ้วใบอะไรหรือเปล่า
ใบหวย
<laughs> ฝันดีปะเนาะ ปกติมานอนนี่ต้องได้ด้วยนี่
ต้องได้
ได้ขอได้
ค่ะแม่ฝนแม่ฝน
โอเค
ได้สิบแปดล้านนะ
สิบแปดล้านนะครับ โอ้ยนี่ใครเนี่ย
ดีครับ
สุช่างนั้น
สุสุพนักงานผมยาวเอสเอฟ Production
ผมยาวเปลี่ยนต้องเปลี่ยนไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนครับเอาอย่างนั้นแหละ
ต้องเปลี่ยนชื่อไหม
ไม่ต้องเปลี่ยนชื่อครับ
อ๋อโอเค โอเค โอเคครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับพ่อ พ่อพูดอะไรหรือเปล่า
ก็ขออนุโมทนาบุญกับ แม่แม่พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนที่โอนเงินมา
ช่วยทำบุญ
ช่วยทำบุญ ร่วมกับ แสงทองฟินแลนด์ นะครับเพื่อสร้างเมรุหรือเมรุเผาศพ วัดบ้านหินเหล็กไฟ ขอให้ทุกคนได้เจริญเจริญร่ำรวยมีเงินร้อยล้านพันล้านนะครับ
ถือว่าเป็นบุญใหญ่ไหมพ่อนี่บุญผ้าป่านี่
ก็บุญใหญ่เพราะว่า
สร้างเงิน
สร้างเมรุเพราะว่าเมรุเนี่ยมันก็จำเป็นเพราะว่าถ้าไม่มีเมรุก็ต้องไปเผาเชิงตะกอนต้องไปตัดฟืนแล้วก็
เนี่ยเลย เนี่ย
มาทำเป็นกองกองแล้วศพไปตั้งมันก็อุจจาตา
ไม่ก็สวยเลย
อืม
ถ้ามีเมรุก็จะดู
เปลี่ยนไหม
เรียบร้อยดูดีไม่
เป็นไรอยู่แล้ว
ไม่ไม่อุจจาตานะครับ
ครับ
นี่นี่อันนี้อันนี้แหละ
ก็จะเกิดความสวยงามเป็นระเบียบ
อื ม พ่อวินเนอร์นี่เป็นครูนะครับ สอนอยู่โรงเรียนนี่ครับ น่าจะรู้ว่าเออทำไมมัน
ไม่ใช่ไม่เอาอย่างนี้
ทำไมต้องมีผ้าป่านะพ่อ
มันได้ว่าเนี่ยมัน
พระป่าก็ พระป่านี่ทอดได้ตลอดทั้งปีคือเป็นการ
อ๋อ เอ้าเหรอ แล้วก็ทำไมอ่ะ
พระป่าทอดได้ตลอดทั้งปีเพราะว่าอืมเป็นการทำบุญ
ทำไมมันหลวมเนาะ
แต่ว่าถ้ากฐินเนี่ย
เออแห้งแล้ว
จะทอดได้หลังออกพรรษา
เท่านั้น
หนึ่งเดือนเท่านั้น
อ๋อ
ปีละครั้ง
ได้
เป็นทอดกฐินก็เป็นการ พระที่พระรูปที่รับ รับกฐินก็ถือว่าเป็นพระที่อาจจะจำพรรษาต่อ
ใบจะสวยกัน
อืม โอเคนะครับผมเป็นข้อมูลเบื้องต้นเนาะ
เปลี่ยนไปแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยววินเนอร์จะเดินทางไปออฟฟิศนะครับผมไปแต่งหน้าแต่งตาเนาะ โอเคครับ สวัสดีครับ
บอลนึกว่าทีมแล้วแล้ว
แล้วก็เตือนรัชมันนำ สวัสดีครับผม มาหอดแล้วนะครับ ทีมงานเราก็กำลังแต่งหน้าแต่งตาทำสวย ช่างนนท์ยังยังยังไม่ได้นอนเลย น้องน้ำตาลนอนยัง
นอนแล้วนอนตั้งเยอะ
เหรอ
เสื้อตัวนี้หนูก็ได้
เหรอใส่ไหมต้อง
วันนี้ไม่ได้ใส่หรอก
ไม่ได้ใส่อะไรเลย เพราะว่าเขาให้ใส่ชุดสีแดงทีมสีแดง เดี๋ยวจะมีการเสิร์งไฟพร้อม คุณแม่เราแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว นอนท่าแล้ว
ช่วยอยากหาตัดหน้ามาเด้อซุ่มมันเห็ดผมเนี่ย
เออ ช่างวีนแล้ว
เขาบอกอยู่ในมือนะว่าจะตัด
ไม่ให้บอกตัดเนี่ยต้องบอกว่าไปหาตัด
แล้วน้ำตาลก็จะตัดหน้ามานะ
ไม่ขาดค่ะ
น้องน้ำตาลไม่ตัดค่ะผมขาดเองค่ะ
มันขาด <laughs> ทำไมมันขาดเองได้อะ โอเคครับ อู้ทำไมต้องยีแรงขนาดนั้นด้วยอะ
เฮ็ดตั้งแต่ตีห้าพุ่นเด้เนาะเฮ็ดผมเนาะทันได้แล้วอยู่
สุดยอดดีๆ
เออ
<laughs>
ก็ไปฟ้อนต่ออีกแบบนี้แม่เอ้ย
เออ ให้เดี๋ยวเรามักม่วนอยู่
มักมวนกับอยู่น้ำกระเทยนี่แหละแม่ อีบอสสั่งเฮ็ดผมไปทางไหนบ้างครับหนัง ถ้าพูดบอก
ดูนะครับรายละเอียดการทำผม ปากปิ่นด้วย เสียบเข้าไปลึกๆเลย จึก เลือด
เจ็บ
เลือดออก
หัวแตก
หัวแตก
สวย สาวหนาไทย
น้องเอิญมาสาวนาไทย
ติดกันค่ะ
ขอบคุณพี่ช่างนนท์นะฮะที่แต่งให้
มาเฮ็ดผม
โอ้มาตีด่ากัน แม่อาร์มก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูน้องเอิญแต่งหน้ากันต่อนะครับ
มาแม่มาแม่ผู้ใดสิเฮ็ดผมน่ะ
สวัสดีค่ะ ตีกระบังครับ ตีกระบัง ตอนนี้นะครับวินเนอร์ก็มารอที่จะแต่งหน้าทำผมนะครับ เพราะว่ารอสาวๆเขาแต่งหน้ากันก่อนนะครับผม นี่นะ แล้วก็วันนี้มีอะไรจะบอกก็คือว่า วันนี้เป็นวันเกิดน้องน้ำตาล แล้วก็บอสบิ๊กนะครับ เนื้อก็เตรียมของขวัญมาแล้วนะ นี่ แล้วก็นี่นะครับ เป็น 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 เป็นสร้อยข้อมือนะครับ ให้น้องน้ำตาล ไม่รู้จะชอบหรือเปล่า รอดูคลิปหน้านะฮะ รอติดตามเลยนะครับ เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์น้องน้ำตาลยังไงนะครับ พี่ๆแม่ก็ปักหมุด กดกระดิ่งหรือว่ารอติดตามได้ที่ช่องวินเนอร์ ช่อง The วินเนอร์ได้เลยนะครับผม แต่เซอร์ไพรส์น้องน้ำตาลยังไง รอติดตามดูนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย ซื้อบัตรตอนจองตั๋วตอนนี้ยังทันนะครับ เพราะว่ามีหลายโชว์เลยนะครับ สามทุ่มก็จะเป็นโชว์ในคอนเสิร์ตนะครับผม